นิยายเสียงเรื่องเมื่อพบเธอ EP ที่2วันนี้เป็นวันหยุดของใจ ใจเลยพานนนี่ ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ คุณพ่อ คุณพ่อทำไมไม่ชวนน้าพารันมาด้วย นนนี่ถามพ่อขึ้น ใจเลยบอกจะไปรบกวนคุณน้าได้ยังไง ก็น้ารันใจดี นนนี่ชอบเล่นกับคุณน้า หรือว่าคุณพ่อไม่ชอบ ใจเลยบอก พ่อก็ชอบนั่นแหละ คุณน้าก็ใจดี แต่ได้ยินนนนี่พูดแบบนี้ พ่อก็น้อยใจแย่สิ วันนี้วันหยุดของพ่อ พ่ออุตส่าห์อยากจะพานนนี่เดินเล่นสักหน่อย แต่นนนี่กลับคิดถึงคุณน้ามากกว่าพ่อได้ยังไง คุณพ่อ คุณพ่อไม่ต้องน้อยใจไป ก็เดินกัน3คนไง นะคุณพ่อนะ คุณพ่อโทรชวนคุณน้าพารันมานะ นนนี่เซาซีให้พ่อของเธอชวนพารันมา ใจเลยโทรหาพารัน พารันเลยบอก ได้สิเดี๋ยวผมปั่นจักรยานไปที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านนะ คุณรออยู่ตรงนั้นแหละ สักพัก ใจก็ปั่นจักรยานมา ว่าไง คิดถึงคุณน้าเหรอ พารัน เมื่อมาถึงก็ถามนนนี่ นนนี่บอก คิดถึงค่ะ นนนี่อยากให้ทั้งคุณพ่อแล้วก็ น้ารันพานนนี่ เดินเล่น วันนี้นนนี่เล่นน้ำได้ไหมคุณพ่อ นนนี่หันไปถามใจ ใจเลยบอก ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยนะลูก เอาไว้ช่วงเย็นได้ไหม เดี๋ยวพ่อพามาเล่นอีกรอบ นนนี่ทำท่าจะงอแง พารันเลยบอก นะคะ ตอนนี้มันร้อนอยู่ เดี๋ยวเราไปนั่งกินไอติม ร้านอยู่ข้างหน้านั้นกันดีกว่า นนนี่เลยยอม ทั้ง3คนไปนั่งในร้าน ใจก็ถามพารันว่าอยากกินอะไร พารันเลยสั่งกาแฟแล้วก็ขนมเค้กมา ส่วนนนนี่ที่ตอนนี้ได้กินไอติมแล้ว เธอก็เงียบไป ไม่ได้สนใจใคร ใจเลยถามพารัน ผมรบกวนคุณหรือเปล่า นนนี่ แกเซาซีให้ตามคุณออกมาน่ะ พารันเลยบอก ไม่หรอก พอดีผมอยู่ว่างๆน่ะ มีอะไรก็โทรตามผมได้ตลอด ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว ใจได้ถามขึ้น แล้วช่วงนี้ คุณไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหนหรอ พารันบอก ไม่หรอก ผมน่ะทำงานผ่านเมล ช่วงนี้สบายหน่อย ไม่ต้องออกไปไหน แดดที่นี่ร้อนมาก ผมคงสู้แดดไม่ไหวหรอกคุณ ใจถึงกับหัวเราะ แสดงว่าเมื่อก่อน คุณไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเหรอ พารันบอก ใช่ผมอยู่ที่เกาหลีน่ะ ที่นู่นนะ อากาศหนาวแล้วก็ไม่ค่อยร้อนแบบนี้หรอก ใจเลยถามขึ้นแล้วคุณจะกลับไปอีกไหม พารันส่ายหน้า ไม่แล้วล่ะ ผมย้ายมาอยู่กับแม่แล้ว คงไม่กลับไปอีกแล้วล่ะ เออจริงด้วย แล้วคุณจะพานนนี่ไปเดินเล่นที่ไหนต่อไหมล่ะ ใจเลยหันไปมองดู เห็นนนนี่กินอิ่มสักพัก เธอก็บอกกับพ่อเธอ นนนี่เดินไม่ไหวแล้ว นนนี่ง่วงแล้วคุณพ่อ ทั้งคู่ก็เลยพากันหัวเราะ อะไรกันเมื่อกี้ยังอยากไปนู่นมานี่อยู่เลย ใจแซวลูก นนนี่เลยบอกนนนี่ง่วงแล้ว ทั้งสามคนก็เลยออกจากร้านกาแฟไป ใจที่มาถึงบ้าน เขาเลยบอกกับพารัน วันนี้คุณอยู่ทานข้าวที่บ้านของผมนะ นนนี่หลับไปแล้ว เดี๋ยวผมทำกับข้าวไว้รอเลย พารันเลยบอก แบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวผมช่วยคุณละกัน ใจเลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณเป็นแขกจะให้คุณช่วยได้ยังไง คุณนั่งเล่นอยู่ในห้องนี้นะ แป๊บเดียวเองเดี๋ยวผมไปทำกับข้าว พารันก็เลยไม่เซาซี เขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ห้องรับแขก สักพักก็เบื่อ เขาก็เลยเดินดูรูปที่ตั้งโชว์อยู่ในห้องนั้น อ๋อ นี่คงจะเป็นรูปสมัยที่เรียนมัธยมของใจละสิ เพื่อนหลายคนเชียว พารันก็ดูไปเรื่อยๆ เขาคิดว่าแสดงว่าช่วงมัธยมคงเป็นช่วงความทรงจำที่ดีของใจแน่ๆ เพราะในบ้านไม่มีรูปอื่นเลย นอกจากช่วงมัธยมของใจเท่านั้น พารันลองสังเกต ใจชอบถ่ายรูปคู่ กับคนคนนี้มากเลย สงสัยจะสนิทกันมากละสิ พารันคิดในใจ สักพัก ใจยกน้ำมาให้ นี่คุณดื่มน้ำหวานเย็นๆหน่อย ดูอะไรอยู่เหรอ ใจถามพารัน พารันเลยบอก ผมดูรูป แสดงว่าเพื่อนคนนี้ของคุณจะสนิทกับคุณมากเลยนะ เกือบทุกรูปมีเขาอยู่ด้วยตลอดเลย อ๋อ คนนี้น่ะเหรอ ชื่อสีส้มน่ะ จะว่าสนิทก็สนิทนะ แต่อะไรเหรอคุณ ใจเลยบอก ไม่มีอะไรหรอกคุณ แล้วคุณว่ายังไง ตอนผมสมัยมัธยม ผมหล่อไหม ใจถามพารัน ก็หล่อใช้ได้นะ แต่ไม่สู้ผมหรอก ทั้งคู่เลยพากันหัวเราะ อ้อ คนนี้ แม่ของนนนี่เหรอ เรียนที่เดียวกับคุณด้วย ใจเลยบอก อ๋อใช่ ยานินน่ะ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมแล้วก็เรียนมหาลัยด้วยกันแล้วล่ะ พารันพยักหน้ารับรู้ อ๋อ คือผมคงไม่ได้ละลาบละล้วงเรื่องของคุณเกินไปใช่ไหม ใจเลยบอก ไม่หรอกไม่ เนี่ย ที่โรงเรียนเก่าของผมนะ เพื่อนๆก็สนิทกันดี ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่เลย ตอนช่วงที่ผ่านมาผมก็เพิ่งที่จะไปงานเลี้ยงรุ่นมาเอง ได้เจอเพื่อนเกือบทุกคนเลย งั้นเหรอดีจังเลย ของผมอ่ะนานๆที่จะติดต่อกัน ตอนนี้แทบไม่มีเพื่อนเลย พารันบอก ก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าคุณเหงา คุณก็คุยหรือปรึกษาอะไรกับผมก็ได้ ใจพูดขึ้น อย่างนั้นเหรอ ผมไม่กล้ารบกวนคุณหรอก ไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็เหมือนเพื่อนกัน บ้านก็อยู่ติดกันอีกอย่าง นนนี่ก็ชอบคุณมากด้วย ถ้าคุณไม่รังเกียจอ่ะ มีอะไรปรึกษาผมได้ตลอด ผมพร้อมรับฟังตลอดนะ คุณพารัน พารันเลยบอก อย่างนั้นก็ได้ อย่าเบื่อละกัน ถ้าผมมีอะไรมาปรึกษาคุณบ่อยๆ ไม่หรอก คุณจะกินอะไรรองท้องหน่อยไหม กว่านนนี่จะตื่นก็อีกนานเลย ผมทำสปาเกตตี้ไว้ คุณลองชิมฝีมือผมหน่อยสิ พารันพยักหน้า ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปช่วยคุณยกนะ ใจเลยบอก อ๋อ ได้สิ ทั้งคู่ไปช่วยกันยกจานสปาเกตตี้ออกมาแล้วนั่งกินด้วยกัน ใจเลยถามพารัน วันเสาร์อาทิตย์หน้าคุณว่างหรือเปล่า พารันพยักหน้า ว่างสิ ผมก็ไม่ได้ไปไหน ทำไมหรอ ใจบอก ผมว่าจะพานนนี่ไปเที่ยวต่างจังหวัด คุณไปด้วยกันสิ ชวนป้าพิมพ์ใจไปด้วย จะได้ไปพักผ่อน เสาร์อาทิตย์หน้า เห็นแม่บอกว่าจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดนะ คงไม่ว่างหรอกคุณ แต่คุณจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ ใจเลยบอก เอาทะเลไหม เห็นนนนี่บ่นอยากไปทะเล ผมก็ว่าจะไปทะเลใกล้ๆ จะได้ไม่ต้องขับรถไกลด้วย พารันเลยบอก ถ้าอย่างนั้นก็ดี ผมไม่ได้ไปทะเลนานแล้ว ยังไงขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ชวนผมไปด้วย ใจเลยบอก จะขอบคุณผมทำไม ไปกันสองคนพ่อลูกอ่ะ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อีกอย่างถ้าคุณไปด้วยนะ นนนี่ต้องดีใจแน่ๆ เดี๋ยวนี้นนนี่ติดคุณมากกว่าผมซะอีก เนี่ย ผมเริ่มน้อยใจแล้วนะ คุณจะน้อยใจทำไม ยังไงซะคุณก็เป็นพ่อของนนนี่ เธอก็ต้องรักคุณมากกว่าอยู่แล้วล่ะ น้อยใจเป็นเด็กๆไปได้ ทั้งคู่กินไปแล้วคุยกันไป ตอนเย็นพารันก็อยู่ทานข้าวที่บ้านของใจและนนนี่ พอเขาช่วยใจ ล้างจานล้างชามเสร็จเล่นกับนนนี่สักพัก เขาก็ขอตัวกลับ ขอบคุณคุณมากเลยนะที่เลี้ยงข้าวผมวันนี้ เดี๋ยวผมกลับก่อนละกัน เดี๋ยวแม่จะบ่นอีกว่า มาคลุกอยู่แต่บ้านของคุณไม่ยอมกลับบ้านสักที ใจยิ้มแล้วบอก ให้ผมเดินไปส่งไหม ไม่เป็นไร บ้านเราอยู่ติดกันแค่นี้เอง เดี๋ยวเดินไปส่ง เดินไปเดินกลับลำบากแย่ เดี๋ยวคุณพานนนี่เข้าไปนอนก่อนละกันนะ แล้วมีอะไรก็ค่อยโทรหาผมก็ได้ ราตรีสวัสดิ์นะคุณ พารันบอกกับใจ คุณก็เหมือนกัน ราตรีสวัสดิ์นะ เดินกลับดีๆล่ะ ทั้งคู่แยกย้ายกันเข้าบ้านของแต่ละคน พอพารันมาถึงบ้านก็เจอแม่ที่นั่งดูทีวีอยู่ เป็นไงบ้างล่ะ แหมวันนี้ไปคลุกอยู่ที่บ้านนนนี่ทั้งวันเลยนะ โถแม่ ก็พอดียังมีเพื่อนคุยนะครับ แล้วแม่ยังไม่นอนอีกเหรอ พารันถามพิมพ์ใจ พิมพ์ใจเลยบอก เดี๋ยวแม่ดูละครเสร็จแม่ก็นอนแล้ว แม่เห็นรันยิ้มได้แบบนี้ แม่ก็มีความสุข แม่ไม่ต้องเครียดเรื่องผมหรอก ตอนนี้ผมดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแล้วนะ จริงนะลูก จะไม่ให้แม่ห่วงได้ยังไง ตอนที่ลูกมาครั้งแรกๆ ยังน่าเศร้าอยู่เลย แต่ตอนนี้ลูกยิ้มได้แล้ว แม่ก็หายห่วง อาจจะเป็นเพราะนนนี่ก็ได้ นนนี่น่ารัก เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของผม แม่ไม่ต้องคิดมากนะ ผมอ่ะไม่คิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วล่ะ มันผ่านไปแล้ว อีกอย่างผมก็ไม่ไปไหนจากแม่แล้วล่ะ ผมจะอยู่กับแม่นี่แหละ ดีแล้วล่ะ อยู่กับแม่ ดูสิ แม่ก็แก่แล้ว อยู่คนเดียว พาพิษน่ะ ก็อยู่ที่ต่างจังหวัด นานๆถึงกลับมาที รันก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ที่นี่แล้วนะ ถ้างานที่ทำอยู่ไม่ชอบหรือยังไง บอกแม่ได้ เดี๋ยว ธุรกิจบ้านเราอ่ะ ก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวแม่ จะให้พิษน่ะ แบ่งงานมาให้รันทำ พารันเลยบอกไม่เป็นไรหรอกแม่ งานที่รันทำอยู่น่ะ มันก็สบายชิวๆ ไม่จำเป็นต้องออกไปไหนอยู่แล้ว รันน่ะก็แค่แปลเอกสาร ทำนู่นทำนี่ที่รันชอบอย่างนั้นแหละแม่ แม่ไม่ต้องเครียดเรื่องรันนะ เดี๋ยวรันขอตัวขึ้นห้องก่อนนะ แม่ก็ รีบนอนเร็วๆล่ะ อย่าดูละครจนดึก จากนั้นพารันขึ้นมาอาบน้ำ แล้วเขาก็เปิดดูเมลเช็คเอกสารว่ามีงานที่ต้องทำอะไรอีกหรือเปล่า ชีวิตเขาก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ จากการที่เขากลับมาจากเมืองนอกไม่ใช่เพราะอะไร เขาเบื่อกับบรรยากาศเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ สิ่งแวดล้อมเดิมๆแล้ว เขามีแฟนอยู่คนหนึ่ง แต่ซึ่งเจ้าชู้มาก เขาพยายามแล้วนะที่จะให้อภัยตลอด แต่ว่าแฟนของเขาก็ไม่เคยทำตัวดีขึ้นเลย จนในที่สุดเขาทนไม่ได้จริงๆ เขาถึงกลับมาที่บ้านแล้วเลิกกับแฟนอย่างเด็ดขาด ถึงตอนนี้แฟนเก่าของเขาจะยังวนเวียนมาขอคืนดี แต่เขาก็ไม่ใจอ่อนแล้ว ความรู้สึกตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนเหมือนจะขาดกันไม่ได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า อยู่กับตัวเองรู้สึกมีความสุขมากกว่า แทนที่จะต้องไปทนทุกข์ในบรรยากาศซ้ำๆเดิมๆ เรื่องเดิมๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน อีกอย่างอยู่กับแม่ก็มีความสุขดี แถมทั้งยังมีเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างใจแล้วก็นนนี่ด้วย เรื่องเก่าๆ ก็ปล่อยให้ผ่านเลยไปละกัน อย่าได้วนซ้ำกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย ตอนนี้เขาหลุดพ้นแล้ว ไม่อยากที่จะกลับไปที่เดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะถ้าเขาเป็นทุกข์ แม่ก็เป็นทุกข์ตามไปด้วย แล้วทำไมเขาต้องยอมให้คนคนเดียวมาทำร้ายเขา และทำร้ายจิตใจแม่เขาด้วยล่ะ เอาเถอะ แค่เริ่มต้นใหม่แค่นี้ สบายมาก พารันคิดในใจ สักพักก็มีไลน์ดังเข้ามา เขาเปิดดูถึงกับยิ้ม คนที่ไลน์มาเป็นใจนั่นเอง ใจถามว่ากับข้าววันนี้อร่อยไหม พารันเลยพิมพ์ตอบไป อร่อยมาก ถ้าวันหลังมีโอกาสต้องทำให้กินอีกนะ ทั้งคู่คุยกันสักพัก จนถึงดึก พารันเลยบอก พรุ่งนี้คุณต้องไปทำงาน คุณนอนเถอะ ชวนผมคุยขนาดนี้ เดี๋ยวก็ตื่นสายแย่ ใจเลยบอกกับพารันว่า ถ้าอย่างนั้น ผมเข้านอนก่อนแล้วนะ คุณก็รีบนอนล่ะ อย่าลืมฝันดีด้วยนะ พารันเลยพิมพ์ตอบไป ผมฝันดีอยู่แล้ว คุณก็ฝันดีด้วยล่ะ